กระบองหัวอาจารย์
โอ้สมัยก่อนไต่กระบองเก็บขี้ตก
เจ็บที่โต๊ะก็โต๊ะคงที่หนังเนี่ยอาจารย์
ขี้เกียจ
มันก็ที่เขาบอกไปพอว่าคน
โอ้ โอ้ชีวิตเนาะ
มาจะอยู่เป็นราคาได้อาจารย์เริ่มเริ่มมาสิบเล่มนี้ ได้ขายจากสองบาท ใช่ไหมถอยผม
<laughs> สมัยขี่กระบอง
ครับ
สิบสองเหลี่ยมเป็นเดิมหนึ่ง
อันนั้นมันจะพอดื่มแต่ขายอยู่สองบาท
สมัยที่ก่อนเนี่ย
ที่นู่นมันเหลี่ยมละสาวเนี่ยอาจารย์
อืม
กระบองนี่ล่ะ
อืม <laughs> จนเห็นคอนกรีตเนาะ
ครับ
ดีแล้วเกิดดนก็เห็นดนสิเตอละ จนมีไฟฟ้า อยู่ใส่ใส่ไฟฟ้าไว้ในบ้านเย็น
ใส่เยอะอาจารย์
อืม
ใส่มาหลายปีแล้วทำไมบ้านมันมันเป็นบ้านไงแต่ที่ผมก็อยู่หมู่หนึ่งก่อนหลังจากนั้นผมอยู่สายยังไงเดี๋ยวนี้ผมก็โอนให้ย้ายกลับ
อืม อืม
ผมยังอยู่บ้านนู้นไหนคือเอา
อืมโอ้จะขึ้นนู่นไร
ครับ แต่ว่า
บ้านก็อยู่ในบ้านอยู่
บ้านอยู่ในบ้าน
อืม ดีดีดี อยู่ไปอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองไปหันละ
เนี่ยเหตุการณ์ในงานที่ผมไปทานกินนี่ยัง
โอ้แต่ก่อนนี่เผาถ่าน
ครับ นั่นมันมีพูดพูดให้เตาเนี่ย
อืม มีแต่เฉพาะมีแต่ทำเฮ็ดธุรกิจเหมือนเนาะแต่ก่อนนี่เนาะ เผาถ่าน
เขาทานขายก็บ่เป็นราคากันไรดอก
อืม
สอบปานนี่ก็ได้ขายดอก
อืม
สามสิบ สอบใหญ่ใหญ่
อืม
นั่นก็เป็นมาซื้อ ก็เตาไปซื้อสามสอบตัวลอย
อ๋อ
ขาย <laughs>
<laughs> สมัยตะกี้นั่น
ครับ มาสมัยสอบปุ๋ยก็ไปจะขายลอยตัวลอยห้าสิบร้อยหกสิบสอบหัวหารมา
ลกเอาหญ้าออกจากน้องให้แน่นั่น ลกดึงหญ้าออกจากน้องให้แน่ให้บัวเกิด เล่นเลยเล่นเลยเออดึงออกด้วยหญ้านั่น โอ้ยมันให้บัวมันเกิด บ่ บัวมันหนามมามันตายเบิดมันเป็นหนามบ่
ตายเสียเบื่อก็อาจารย์ตีไรหนามมาเดี๋ยวได้มันอยู่บ่ทัน
อืมข้อมันข้อมันบ่ยืด
มันถ่วมฮึบขึ้นเลยนะ ถ้าเวลามันสายยาวอยู่หรอก แต่ไม่ใช่ก็นำมาว่าไว้เกินไปมันก็ฟูขึ้นมาสั้นทีเลย
อืม อืม
คันนี้บัวมันคือไอ้ สายยังเกียงที่รูดบ่จ้ะ มันยาว
โอ้สายมันยาว
ครับ
เขาไปแกงบ่สายบัวนี่
แจ้งทอนแล้วพอเป็นตะกี้มาอยู่
อืม
ตัดเป็นคอนตามทันประมาณสัก
อืม
อ้าวเราเราบอกว่าพี่บุญ
โอ้ยแล้วก็ได้ปลาคอใหญ่แล้วก็ลาดมาเล่นน้ำติละบัด
มองเด้อมองเด้อพระอาจารย์เด้อเพิ่นเราก็แผ่มาไว้หันหากว่าไปยุ่งโคกก็บ่ได้ได้เอาที่เกี่ยมเดียกับพี่หรอกวะ โอ้ย
น้ำเลิกอยู่บ่ล่ะโอ้รถ
แม่นสิหัวอยู่ว่าจ้ะ
ก็สิเบิ่งที่เราบุบับบุบับอยู่ก็สิบิดเจ้าอยู่ที่นี่เอาเนาะ
เอาเถอะจ้ะเอาตรงนี้น้องฝืนผมว่า
กลางคืนนอนเปิดพัดลมอยู่อยู่หั่นนั่น
เดี๋ยวหันนะลองเชื่อผมก็เอาบอกพอเพได้แล้วสักน้ำปูรอด
โอ้เฮ็ดแบบโบราณ
เป็นแบบว่าเย็นดีได้จ้ะ
ซับน้ำแล้วก็เวียดหมาดก็ปูแล้วก็นอน
ครับ
ดิลากดิเดือไปหั่นน่ะเพราะมันมุมคืนไป
ถ้ามันเย็น ถ้ามันเย็นนอนรับไปแล้วผมแม่ขึ้นซ้ำเพื่อกี่เหียงก็ตื่น
<laughs> โอ้ความสุขผู้เฒ่า
ตะกี้ผมอยู่หน้านั่นพยายามผมเห็นเรื่องแต่แล้วมันออกมา
อืมอยู่ไร่อยู่นาแต่ก่อนบ่มีไฟฟ้าบ่มีพัดลมเนาะ
ครับ
ก็เฮ็ดไปเอาน้ำมาหดแคร่หดหยังหดแป้นนอนไปติเนาะ
ไปเสร็จแล้ว
พอตัวเจ้าของว่ามันเย็น
เพราะว่ามันเย็นด้วย
อืมเฮ็ดไปนี่แหละก็สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเนาะ <laughs> เป็นไง
นี่ยังล่ะ
<laughs> ก็เย็นแล้วว่ะกินง่ายอยู่ง่ายตัวพ่อใหญ่โตนน้ำแล้วก็นอนโลดแล้วว่าบ่ได้ยากแล้วว่ะ
เป็นตามธรรมศาสตร์อาจารย์
มันจะบ่เป็นโรคเป็นภัยเฮ็ดจั่งซี้ติมันอายุยืนตัวคนแนวนี้
มันเคยไอ้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเผาทงเผาถ่านไป
เคยชินเคยยัง
ขุดไม้ไงขอไป
อยู่ไป
กินดีอยู่ดีหลายสะอาดสะอ้านหลายขี้โรคมันมาหาตัวล่ะ
โลก
มะเร็งมาเบาหวานมาตัวล่ะแม่นบ่ล่ะ
อาจจะแม่นมันก็จะ
อยู่คือพ่อใหญ่เห็นบ่ล่ะเท่าใดก็เจ็ดสิบกว่าสิแปดสิบแล้วบ่
เจ็ดสิบกว่าๆนี่แหละ
อืมยังแข็งแรงอยู่ถอนอยู่บ่คุมื้อนี่
ว่านั่นบ่
อ่า
นั่นคือเอาทีละโบกตัวอาจารย์
โอ้
โบสิบบาทได้
โบกละสิบบาท
บ่เป็นโบกคนหน่อย <laughs> หล่มตอนคนว่างั้น
<laughs> พอเลือดสูบฉีดดี
ผ่านไปคนละสองสามมือคนละมือที่ที่ไปด่านผ่าเขา
อืม คันมันเคยกินก็ต้องกิน
แต่ว่ากินหลายคือที่หากว่ากินบ่ได้
เออ สมรรถนะร่างกายมันอ่อนไปเรื่อยเนาะ
ครับอันนี้กินเขาวินาเขาบ่อยากสำวันนี้เขาไปกินหลายๆ
อืม
เขากินเปลือกนึงก็คือทางที่ดีๆเลยอาจารย์
โอ้ โอ้เลือดลมดีติ
จักดี
โอ้
ที่ดี
อืม
ที่เขาพวกกิน
ดีล่ะกินแต่บ่ผิดบ้านผ่านเมืองไผก็บ่เป็นหยังดอก
ก็
กินแต่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาๆแม่ๆของเจ้าของไปบ่
พวกเนาะ
แต่ว่าพ่อใหญ่จานเนาะเว้าได้บ่พ่อใหญ่นั่น
เราบอกกินเขาได้
เออพ่อใหญ่นั่นดีเนาะ
เราเรากินแล้วเราหลาตัวว่าว่าไม่นอนนึงเถียงเถียงเถียงปีนนะวะ
โอ้
เราก็ได้เศร้ามาด้วย
โอ้ <laughs> ลูกพ่อเดียวกันก็บ่คือกันเนาะน้องคนที่สิบสามบ่ผู้นั้นน่ะ
นี่บ่
แม่น
ผู้ที่แม่นบ่แม่น
โอ้พ่อลูกหลายเนาะแต่ก่อนเนาะพ่อใหญ่อีกทีพ่อพ่อใหญ่น่ะ
แล้ว
ลูกจักคนน่ะ
เราอะไรสิบสองคนตายสิบหนึ่งเดียวสอง
เหลือเจ้ากับเรานี่
ครับ
ป๊าด <laughs> ลูกสิบสองสมัยแต่พ่อแต่แม่แต่หาได้หลายพุ่นแต่บ่มียาไวรัส <laughs>
มันจะข่าวจะเป็นที่สนอกเขาเนี่ยเป็นไอแล้วอาจารย์เลย
อืม
เป็นไรไปยังก็กินยังบอกแค่ห่าวแค่คืนหมดเลย
อืม
ที่มือยาดวงเขาหายเขาตัวตัว
ห่วยยาวิทยาการทางการแพทย์เขาเลยดีแหละคุมื้อนี่เป็นนั่นเป็นนี่ก็หาหมอก็เซาแต่ก่อนนี่ก็แล้วก็ว่าผีไห้ผีหน้าแล้วก็เอาหากบางไม้มาตัวลูกตัวหลานกินไปซ้ำตายจากกัน <laughs> ดีเนาะ